สำหรับหลายคนนะคะที่ถามว่าการเป็น partner กับลาชูเล่นะคะ จะได้รับอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยคุณจะได้รับบัตร VIP นะคะ หลังจากที่คุณสั่งสินค้าเนอะส่วนลดตลอดชีพ 20% นะคะ และวันนี้สำหรับคนที่เป็นแฟรนไชส์กับลาชูเล่เนี่ยเคชมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำสำหรับคนที่เข้ามาปรึกษา เริ่มต้นจากการที่เราอยากใช้สินค้าด้วยตัวเองก่อนนะคะ แน่นอนนะคะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะที่เคชมแนะนำสำหรับการบำรุงผิว นั่นก็คือชุด Miracle Set นะคะ ชุด Miracle Set เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ชุดน้ำนมม้านะคะในการทำความสะอาดผิว แล้วก็เป็นสเต็มเซลล์เรื่องของ ดูแลฟื้นฟูผิวที่อ่อนแอ มีในรูปแบบของตัว cleansing แล้วก็มี essence ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว whitening soap เป็นสบู่ล้างหน้า หรือตอนนี้เป็นสบู่ตัวใหม่ของเรานะคะที่เป็น nano whitening soap เซต Miracle นะคะจะมีผลิตภัณฑ์นะคะกลุ่มของทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการลดเลือนฝ้าหน้าเด็กนะคะ ผลิตภัณฑ์ในการปกป้องผิวจากแสงแดด และผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลผิวในตอนกลางคืนนะคะ เป็นตัว night cream อย่างเงี้ยนะคะ มีครบหมดเลยในเซต Miracle และผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของเซรั่มทำให้ผิวของเราดูเด็ก แล้วก็ผิวของเราลดเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ผิวแข็งแรงในเซรั่มของเราก็จะมีด้วยในเซต Miracle นะคะ มี 2 ชิ้นด้วยกัน และผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว Booster Mask นะคะในเซต Miracle นะคะก็จะมีอยู่ด้วยเนาะ Pico G Booster Mask นะคะ เท่ากับว่าวันนี้แน่นอนถ้าเริ่มต้นเป็นแฟรนไชส์เคชมแนะนำเลยให้สั่งผลิตภัณฑ์ชุด Miracle Set เพราะคุณจะได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมลาชูเล่ทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยบางคนนะคะที่ต้องการจะดูแลเรื่องของสุขภาพ ทั้งเรื่องของผิวพรรณรูปร่าง แล้วก็เรื่องของการดีท็อกซ์ผิวดีท็อกซ์เรื่องของระบบภายในร่างกาย คนที่ต้องการลดน้ำหนักในเซตของแฟรนไชส์เคชมก็แนะนำไปด้วยก็คือโอชิมินะคะ ตัวโอชิมิจะเป็นผลิตภัณฑ์ลดไขมันนะคะ กระชับรูปร่าง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในกลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ในเซตแฟรนไชส์ที่เคชมอยากแนะนำนั่นก็คือตัว Pico SM Core 4G ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอาหารผิวอาหารเซลล์สำหรับผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะเลย แล้วก็ไฟฟูดไซนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดีท็อกซ์ทั้งเรื่องของไขมันลำไส้ แล้วก็ระบบเลือดของเราด้วย เราสามารถจะเลือกผลิตภัณฑ์ได้ตามที่เราต้องการนะคะ บางคนถามว่าลาชูเล่มี makeup ไหมนะคะ นี่คือแป้งเนาะ เป็นแป้งที่ช่วยในเรื่องของการแต่งหน้าปกป้องผิวนะคะ รวมถึงในเซตที่เป็นตัวส่งเสริมการขาย หรือในเซตที่เราได้รับเพิ่มเติม มูลค่า 5,000 บาทจากแฟรนไชส์ตรงนี้ก็จะจัดให้ฟรีสำหรับคนที่เปิดแฟรนไชส์สามารถนำไปขายหรือใช้เอง หรือจะทำโปรโมชั่นในการตลาดออนไลน์ของเราก็ได้นะคะ วันนี้นะคะเคชมอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้แล้วรับรองได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่สินค้าดีนะ แต่สินค้าของลาชูเล่มีผลลัพธ์ที่ชัดเจน แล้วถ้าเกิดวันนี้นะคะ คุณสนใจจะเป็นแฟรนไชส์คุณก็ติดต่อไปได้ที่ partner ลาชูเล่ทั่วโลกค่ะ แล้วเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ของลาชูเล่ขอบคุณค่ะ